โอมชานติวันนี้วันที่สิบเดือนกันยายนปี2023เราจะมาฟังคำพูดของอเวกบับดาดาที่พูดโดยอเวกบับดาดาเมื่อวันที่สี่เดือนธันวาคมปี1995หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือให้ซึมซับความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ด้วยรากฐานของความศรัทธาที่แม่นยัาง วันนี้บัปตาดากำลังดูลูกๆคนใหม่ๆจากทุกๆที่ในแผ่นดินนี้และต่างประเทศไม่ว่าพวกเขาจะมาที่มัตด,ดุบันในรูปที่มีตัวตนของเขาหรือไม่ว่าพวกเขาจะมาจากสถานที่งานรับใช้ของเขาในรูปแบบเทวดานางฟ้าของเขาก็ต่างในขณะที่เห็นคนใหม่ๆบัพตาดากำลังดู ความศรัทธาของพวกเขาทั้งหมดเพราะความศรัทธาเป็นรากฐานของความสมบูรณ์พร้อมในชีวิตปราหมินนี้ถ้ารากฐานของลูกแข็งแรงได้รับรองว่าลูกนั้นจะไปถึงสภาพความสมบูรณ์พร้อมของลูกได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วดังนั้นบัคต์ดากำลังดูว่า ลูกลูกนั้นมีความศรัทธาในชนิดต่างๆศรัทธาแรกคือการมีความศรัทธาอย่างแน่นย่างก็คือฉันเดี๋ยวนี้เป็นของพ่อดวงยานสูงสุดและฉันก็ระลึกนึกถึงได้ยอมรับและเคลื่อนไหวไปในขณะที่พิจารณาตัวฉันเองเป็นดวงยาน และฉันก็รู้จักพ่ออย่างที่ท่านเป็นนี่คือความศรัทธาอย่างแม่นยบศรัทธาที่สองก็คือการมีประสบการณ์ของความสงบจากการอยู่อย่างไม่สงบในระยะเวลาสั้นๆโดยการมีโยคะและอยู่อย่างเต็มปิพลังและบรรยากาศของสถานที่นั้น ที่เต็มไปด้วยความสงบก็ยังดึงดูดลูกในเวลาสั้นๆหรือมีอิทธิพลของครอบครัวบามินความรักทางจิตวิญญาณของครอบครัวบามินและชีวิตที่บริสุทธิ์ลูกลูกสนุกอยู่กับการเป็นเพื่อนเพราะในความแตกต่างกับบรรยากาศของโลกลูกชอบการเป็นเพื่อนนี้และลูกก็รู้สึกว่า ความรู้ดีครอบครัวดีบรรยากาศก็กยังดีมากๆด้วยและเพราะฉะนั้นลูกก็เคลื่อนไหวไปบนพื้นฐานของราฐ,ฐานในการสนุกอยู่กับสิ่งนี้และนี่ก็เป็นศรัทธาที่สองพรของบัพต์ดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเป็นคนผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมด แล้วจบสิ้นการพึ่งพิงโดยการมีประสบการณ์ในสิทธิ์ของการเป็นของของลูกขอให้ลูกนั้นจงเป็นคนผู้ที่พร้อมด้วยสิทธิ์ทั้งหมดและก็จบสิ้นการพึ่งพิงโดยการมีประสบการณ์ในสิทธิ์ของการเป็นของของลูกการ ทำพ่อให้เป็นของลูกหมายถึงการมีประสบการณ์ในสิทธิ์ของลูกที่ไหนที่ลูกมีสิทธิ์ไม่มีการพึ่งพิงอยู่กับตัวลูกเองหรือในความสัมพันธ์และการติดต่อลูกไม่มีการพึ่งพิงไม่ว่าวัตถุธาตุหรือเหตุการณ์ที่ยากลำบากใดๆเมื่อ การพึ่งพิงชนิดต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดจบลงต่อมาลูกก็จะมาเป็นคนผู้ที่พร้อมด้วยสิทธิ์ทั้งหมดผู้ที่รู้จากพ่อและก็จะทำท่านให้เป็นของพวกเขาโดยการรู้จากท่านว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่คือผู้ที่ยิ่งใหญ่และก็มีสิทธิทั้งหมดข้าพิจน์ในวันนี้ ื่อเคลื่อนไหวไปในขณะที่กรมกืนสันสกาของการและกันและคุณธรรมกับทุกๆคนนั้นคือคุณสมบัติพิเศษของดวงยานพิเศษการเคลื่อนไหวไปพร้อมกับการกลมกืนสันสกาของกันและคุณธรรมกับทุกๆคนคือคุณสมบัติพิเศษของดวงยานพิเศษอัชฉาโอมชานติ